การป้องกันโรคติดเชื้อ RSV ด้วยภูมิคุ้มกันสำเร็จรูป โรคติดเชื้อไวรัส RSV ถือเป็นภัยคุกคามที่สำคัญต่อสุขภาพของทารกและเด็กเล็ก โดยเฉพาะในช่วงฤดูระบาดที่อาจทำให้เด็กต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติ ได้เปิดเผยข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับการป้องกันโรคนี้ด้วยภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปที่มีประสิทธิภาพสูง ซึ่งสามารถช่วยลดความเสี่ยงในการติดเชื้อ RSV ได้อย่างมีนัยสำคัญ ในวันที่ 26 กันยายน 2568 นายแพทย์ ธนินทร์ เวชชาภินันท์ รองอธิบดีกรมการแพทย์ได้ชี้แจงว่าจากการศึกษาที่ดำเนินการในประเทศไทย พบว่าเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 1 ปีมีอัตราการเสียชีวิตจากโรคติดเชื้อ RSV สูงถึง 1.75 ต่อประชากร 100,000 คน ซึ่งถือว่าสูงกว่ากลุ่มอายุอื่นๆ นอกจากนี้การศึกษาจากหลายประเทศยังพบว่า Nirsevimab เป็นภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปที่มีประสิทธิภาพในการป้องกันโรค RSV โดยการศึกษาระยะที่ 3 แสดงให้เห็นว่าสามารถลดความเสี่ยงในการเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลจากการติดเชื้อ RSV ได้ถึง 81% การศึกษาล่าสุดยังระบุว่าประสิทธิภาพในการป้องกันสูงสุดอยู่ที่ 79.3% ในช่วง 2 สัปดาห์หลังการฉีด ซึ่งเป็นข้อมูลที่น่าตื่นเต้นสำหรับผู้ปกครองที่ต้องการปกป้องลูกน้อยจากโรคนี้ โดยเฉพาะเด็กที่มีความเสี่ยงสูงเช่นเด็กอายุต่ำกว่า 2 ปีทารกที่มีโรคปอดเรื้อรังจากการคลอดก่อนกำหนดและเด็กที่มีโรคประจำตัว ซึ่งกลุ่มนี้จะได้รับประโยชน์สูงสุดจากการใช้ภูมิคุ้มกันสำเร็จรูป นายแพทย์อาคมชัยวีรวัฒนะผู้อำนวยการสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชชีนได้กล่าวเพิ่มเติมว่าจุดเด่นของ Nirsevimab คือสามารถให้การป้องกันได้ยาวนานถึง 6 เดือนจากการฉีดเพียงครั้งเดียว ซึ่งแตกต่างจากวิธีการป้องกัน RSV แบบเดิมที่ต้องฉีดทุกเดือนนอกจากนี้ยังเหมาะสำหรับทารกและเด็กทั่วไปไม่จำกัดเฉพาะกลุ่มเสี่ยงเท่านั้นโดยราชวิทยาลัยกุมารแพทย์แห่งประเทศไทยแนะนำให้ฉีดในทารกที่มีสุขภาพดีอายุต่ำกว่า 8 เดือนทุกคนและในทารกกลุ่มเสี่ยงอายุต่ำกว่า 12 เดือนเช่นเด็กที่คลอดก่อนกำหนดเด็กที่มีโรคปอดเรื้อรังหรือเด็ก ที่มีภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่อง การฉีดภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปควรทำก่อนเข้าสู่ฤดูกาลระบาดของ RSV ซึ่งมักจะอยู่ระหว่างเดือนมิถุนายนถึงพฤศจิกายนของทุกปีในช่วงฤดูกาลที่ 2 แนะนำให้ฉีดเฉพาะเด็กที่มีโรคประจำตัวที่กล่าวถึงข้างต้นทุกคนที่มีอายุต่ำกว่า 19 เดือน รองศาสตราจารย์พิเศษแพทย์หญิงวารุณีพันพานิชวานเดอร์พิษ นายแพทย์ทรงคุณวุฒิกุมารแพทย์โรคติดเชื้อได้กล่าวว่าสำหรับเด็กที่มีความเสี่ยงสูงอาจพิจารณาให้ได้รับภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปจนถึงอายุ 24 เดือนแต่หากเด็กติดเชื้อ RSV ในฤดูกาลเดียวกันจะไม่แนะนำให้ฉีดป้องกันเพิ่มในช่วงฤดูกาลนั้นหรือในกรณีที่ทารกที่มีสุขภาพดีมารดาได้รับวัคซีนป้องกัน RSV อย่างน้อย 14 วันก่อนคลอดการศึกษาด้านความปลอดภัยพบว่าอาการข้างเคียงที่อาจเกิดขึ้นได้แก่ผื่นที่ผิวหนังคิดเป็นร้อยละ 0.9 และอาการที่บริเวณที่ฉีดคิดเป็นร้อยละ 0.3 ซึ่งถือว่ามี ความปลอดภัยสูงและสามารถให้รวมกับวัคซีนตามวัยอื่นได้โดยไม่จำเป็นต้องเว้นระยะห่าง นอกจากการใช้ภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปแล้วผู้ปกครองยังสามารถช่วยป้องกันโรค RSV ได้ด้วยการให้นมแม่อย่างน้อย 6 เดือนล้างมือบ่อยๆและหลีกเลี่ยงการนำเด็กไปในที่แออัดโดยเฉพาะในช่วงฤดูการระบาดของ RSV หากพบว่าเด็กมีอาการไข้สูงหายใจเร็วหรือหอบมีอาการซึมเพลียไม่ดูดนมหรือมีผิวหนังและริมฝีปากเป็นสีคล้ำควรรีบพาไปพบแพทย์ทันทีเนื่องจากเด็กเล็กอายุต่ำกว่า 2 ปีโดยเฉพาะเด็กที่มีโรคประจำตัวมีความเสี่ยงสูงต่อการเกิดโรค RSV ที่รุนแรง สำหรับผู้ปกครองที่สนใจสามารถเข้ารับบริการได้ที่สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชชีน เพื่อให้ลูกน้อยของคุณได้รับการป้องกันที่ดีที่สุดจากโรค RSV ที่อาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพของพวกเขาในอนาคต